เอาละเกมที่2นะครับ เกมแรกเนี่ยในหมงชนะไป15-7นะมา
ต้องไหวเปล่า
ต้องไหวอยู่แล้วล่ะ นี่แหละกดแค่นี้เอง 1-0 เล่นอย่างนี้จะได้จริงจังหน่อยแหมเล่นอย่างเมื่อกี้นี่หย่อๆแย่ๆ เฮ้ย ออกไปอ่ะ1 เท่า นี่แน่ ออกไปอ่ะ 2-1 3-1 ตีไปไม่ดีเจอในหมงตบมานี่รับไม่ได้นะหมงนี่มือหนักนะมา 4-1 2-4 5-2 6-2 ออกไปอ่ะ
โดนไม้เหรอ
3-6 เยี่ยม 7-3 8-3 เป็นไงลูกง่ายๆตีติดใช่ไหม 9-3 อยู่ใต้ลมอ่ะตีหนักๆอย่างโมงเนี่ยไม่ออกแน่นอน 9-3 นี่แน่ตั้งมาจะตบ 0-3 4-0 นักกีฬาฝั่งตรงข้ามถ้าไม่พร้อมก็ยกมือขึ้นอย่างนี้
ลำ วันนี้เหนื่อยไหมวันเนี้ยวันนี้เหมือน เหนื่อยง่ายสัตว์ เสีย
1-4 11-4 หมงที่จีขือไอ้ปอ ออกไปอ่ะ 2-4 3-4 สี่ไม่เท่า แม็กพอยต์ ออกไปอ่ะ เก